ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคที่ครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับแล้วก็เข้าสู่เกมใหม่ครับแล้วครับผมเจฮูฮูนะครับแล้วก็กลับมาแล้วสับเกมใหม่ครับเช่นเคยในวันนี้เรามากันใน Minecraft Review Add-on กันอีกแล้วนี่อ่าเราจะที่ไม่ได้รีวิว Add-on มานานมากแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน Minecraft Add-on แหม่ขนาดนี้แล้วก็จะเป็น One Piece นั่นเองครับผมนะอ่าเออจริงคือซ้ายบนก็มีบอกอยู่นะครับผมว่าเป็นคาพีซนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมนะก็คือ One Piece ของเรานั่นเอง ซึ่งบอกเลยนะครับผมว่า Add-on นี้เนี่ยเป็น Add-on ที่แบบเจ๋งมากๆอีกแล้วนะครับผมบอกแล้วว่า Add-on One Piece แต่ละตัวเนี่ยไม่ค่อยทำให้ผิดหวังเท่าไหร่เลยนะครับผมอ่ะเอาว่าผมพูดมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเจ็บคอนะครับผมแล้วก็เพื่อความรวดเร็วเนี่ยเราไปเริ่มกันรีวิวกันเลยดีกว่าครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นี่ก็ฝากกดเป็นกำลังใจกันด้วยนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ที่เราไปเริ่มการรีวิวกันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับผมนะและนี่คือของที่เพิ่มเข้ามาใน Add-on นี้นี่ครับผมปึ๊บดีมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเยอะไหมก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับผมจริงคือมันเยอะมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าเดี๋ยวมันจะรีวิวหมดเนี่ยผมเลยขอคัดมาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมมันจะเยอะเกินนะฮะโอเคส่วนข้างหลังนี้ก็คือแบบไอ้พวกมันเป็น structure ที่มันแบบ spawn มานะนี่อันนี้ก็ spawn มาเองนะครับอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าเป็นเหมือนกับอ่าแก๊งโจรนะมีแก๊งโจรนะครับผมแล้วก็สามารถ loot ของได้ใช่มีฮะอู้ อู้เป็นแก๊งโจรที่อาหารเยอะมากนะแล้วมีเงินมีนู่นมีนี่ด้วยนะเนี่ยถือว่าครบนะแล้วผมชอบลายเส้นมันมากเลยดูดิ ลายเส้นก็สวยมากนะครับแล้วดูแบบมันมีแบบมันมีเงินมันมีระบบเงินเอาไปแลกแบบแลกของได้ไป trade ของได้ด้วยนะนี่เป็นไงเจ๋งปะอ่าโอเคประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าแต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยเรามาเริ่มกันจากอย่างแรกเลยดีกว่านะฮะนั่นคือสองสิ่งที่อยู่ในตัวเราตอนนี้นั่นเองอ่าหลายคนคงจะสังเกตเห็นแล้วนะครับผมมันคือการให้เราเลือกสายนั่นเองครับผมนะอันนี้มันจะมีอยู่สองแบบให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเป็นโจรสลัดหรือว่าเราจะเป็นอ่ากองทัพเรือนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะระดับเราอย่างนี้เราก็ต้องเป็นโจรสลัดอยู่แล้วป่ะนี่อ่ะเราไปหาวันพีซกันนะครับตอนนี้ผมก็กลายเป็นอ่าโจรสลัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งนี่ครับผมก็จะมีแยกออกมาอีกนะครับผมจะมีเป็น quest นะฮะ change log อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะมีดาบให้นะ <laughs> บอกเลยว่าเป็นดาบที่แบบอืมดาบโจรสลัดอะธรรมดามากนะแล้วก็มีสุ่มสายนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไม่สุ่มแล้วกันนะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวมันจะเป็นการแบบ <laughs> เดี๋ยวมันจะโกงเกินไปนะนี่ขอโยนทิ้งก่อนแล้วกันนะมาจะมีไอ้ change log ก็ไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่าไอ้ตัว quest เนี่ยเราสามารถคลิกขวาเพื่อทำการ spawn ร้าน quest ออกมาได้นะครับเราจะทำการมาเสกแถวนี้แล้วกันนะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันปึ๊บนี่มันจะเป็นร้านแบบนี้นะครับผมคือแบบโรงเตี๊ยมอ่ะเออซึ่งนี่ครับผมด้านในก็จะมีแบบไอ้ เอ็น พี ซี เต็มไปหมดเลยนะครับดูดิแล้วผมชอบดูดิแบบมันมีความแบบแอนิเมชันนะสวัสดีพี่พี่ทำอะไรเนี่ย เออ เออทำทำอะไรถ้าเราเป็น Survivor เนี่ยเราก็จะสามารถเหมือนกับคุยเนี่ยมันสามารถรับ quest ได้นะ อันนี้เขาก็บอกว่าให้ตี marine หกตัวใช่ไหมอันนี้แหละอันนี้ให้ค่าห้าโจรสลัดนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น อ่าให้หนึ่งค่าหนึ่ง pirate captain นะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็ประมาณนี้นะครับมันก็คือ quest จริงๆนั่นแหละนะครับผมว่ามันเล่นใน Survivor ได้แน่นอนนะเออ add-on นี้เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะฮะมาแต่ว่าเอาเป็นว่าไอ้พวกนั้นนะเป็นของนอกกายของผมช่างก่อนละกันนะฮะเรามาเริ่มกันที่หมวดหมู่แรกของเราเลยดีกว่านะครับผมว่าแน่นอนนะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหมวดแฟชั่นนั่นเองปึ๊บ นี่ก็จะมีอยู่ไม่เยอะนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับ add-on อื่นนะแต่ว่ามันก็จะเป็นนี่มันก็จะมีหลักๆนะครับผมอย่างเช่นอ่าผมขอเอามาก่อนแล้วกันนะ <laughs> อันนี้อาจจะรวดเร็วหน่อยนะเพราะไม่ค่อยมีอะไรนะอย่างเช่นอ่าอย่างแรกก็เป็นนี่ครับผมเป็นอ่าจะเป็นผ้าคลุมนะเอออันนี้ผ้าคลุมของอะไรเนี่ย Strongest Man นะครับผมเอออันนี้ Strongest Man นะอันนี้เป็นผ้าคลุมอีกอ่ะอ่า Darknet Cape นะอันนี้เป็น Marine Cape อ่าโอเคนี่เป็นอะไรอันนี้เป็น Haki Master นี่ก็จะเป็นแบบหนึ่งนะโอเคนี่เป็นอะไร King of Pirate อ่าก็เท่นะดูดิถึงแม้ว่าจะเหลี่ยมไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าเออก็เท่อยู่แหละนะฮะโอเคอันนี้เป็นอะไรอ่า Red Hair ยอนกุ cape นะครับวันนี้เป็นข้าวสีดำนะสุดท้ายเป็น Rubber Coat อ่าอันนี้ได้เป็นชุดลูฟี่แน่นอนนะครับขนาดนี้ <laughs> แหมมาขนาดนี้แล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมสับแฟชั่นนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมไปแล้วไปกันต่อเลยดีกว่านะครับผมอย่างต่อมานะมีแฟชั่นอะไรก็ต้องมีอาวุธนั่นเองครับผม นี่ อาวุธก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะเยอะมากนะแต่ก็แน่นอนนะครับผมว่าส่วนใหญ่มันก็คือดาบของแบบโซโลนะครับใช่ไหมโซโลก็คือเหมาไปเกินครึ่งเลยนะสำหรับดาบนะโอเคไปเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นดาบโจรสลัดธรรมดานะก็ไม่มีอะไรมากคลิกขวาได้ไหมคลิกขวาไม่ได้นะครับตีได้อย่างเดียวนะอืมโอเคต่อมาเป็นอันนี้เป็นดาบอ่าคาตานะธรรมดานะครับผมไม่ได้เช่นกันนะกดคลิกขวาก็ไม่ได้นะได้แค่ฟันนี่แต่ฟันมันแบบมันมีท่าฟันนะเห็นไหมนี่ไม่ใช่นะเว้ยทำมาเล่นไปนะโอเคต่อมาต่อมาเป็นอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นดาบอ่าซันไดคิคัตสึนะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นดาบธรรมดา วู้ วู้ว้าวมีมีท่าด้วยนะเดี๋ยวต่อมาเป็นมาโดอิจิมอนจินะครับผมนี่อันนี้ก็ดาบมันจะเป็นตระกูลดาบของโซโลแล้วนะเห็นไหมอันนี้นี่มีมีท่าด้วยนะแล้วอีกเล่มหนึ่งนะอู้ท่าฟันก็แบบมีออร่าฟันผมชอบความแบบออร่าฟันมากเลย <laughs> เท่มากนะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้ดาบคืออะไรเนี่ยฮาบาคิรินะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเดี่ยวๆดาบเดี่ยวๆนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นคู่ละนี่ดาบคู่นะดู อู้แค่ท่าถือก็แบบเกินครึ่งแล้วล่ะก็กินไปครึ่งหนึ่งนะแล้วแบบมีปอกดาบด้วยเออโคตรเฟี้ยวนี่โอ้โหเดี๋ยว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  ทำไมผมทะลุลงมาข้างล่างวะ เฮ้ยเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทะลุมาไกลมากนะเดี๋ยวขอขออีกรอบได้ป่ะขออีกรอบได้ป่ะอ่าเอาเอาตรงตรงนี้แล้วกันนะมาขอรอบนึงรอบปึ๊บนี่ พุ่งอย่างโหดนะครับผมมีออร่าด้วยนะเท่มากเท่มากยอมใจนะแต่ต่อมานี้วิชาสามดาบนี่มีคาบดาบนะไม่ไม่ใช่สามดาบนะดูสามดาบดิดาบหมุนโอ้โหหมุนเป็นทอร์นาโดเลยนะเปลี่ยนท่าได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนท่าไม่ได้นะครับผมมีแค่แบบฟันปกตินะฮะแล้วก็คลิกขวาเฉยๆนะเออแต่แค่นั้นก็โหดแล้วจริงจะเอาอะไรมากมายนะฮะแค่นี้ก็เท่แล้วดูดิทอร์นาโดเลยนะฮะโอเคต่อมาอันนี้เป็นอ่าไบเซนโตะนะครับวันนี้ก็เป็นอ่าดาบของหนวดขาวใช่ไหมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคต่อมาเป็นไอเนี่ยขอขอขอเคลียร์ก่อนนะฮะโอเคมาเซตต่อมานะต่อมาเป็น เอสป่ะอ่าไอ้ไม่ใช่เป็นกิฟฟอนนะกิฟฟอนก็ดาบของดีโรเจอร์นะฮะก็ปกตินะฮะผมอุ้ยไม่ปกติละ แล้วเป็นแรงแรงแหละเอาเรื่องนะฮะแค่นี้เป็นโยรุนะครับผมดาบของตาเยียวนะฮะโอเคเดี๋ยวดูดิดาบตาเยียวโอ้โห เฮ้ยจะฟันไปไหนอะพี่ฮะโหดเกิน นะฮะโอ้โหแต่ดาบใหญ่ด้วยประเด็น ดาบโคตรใหญ่นะแล้วสุดท้ายอันนี้อะไรเนี่ยยูบาชิริมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสับตระกูลดาบนะนี่ขนาดผมตีมอนไม่ได้เล่นนะยังได้เหรียญมาตั้งยี่สิบเอ็ดอันเลยนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมไปเจอต่อที่หมวดต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคผมมาฮะมากล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมมาครั้งนี้เข้าสู่ไคลแม็กซ์ของเราแล้วนะครับผมนั่นก็คือแน่นอนนะฮะวันพีซมันก็ต้องมีผลปีศาจนี่ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับจริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวผมหาดูนี่มีมีมีของค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าผมขอคัดมาประมาณนี้นะกันนะครับผมจะขอไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า <laughs> มันมันมันเยอะจริงๆโอเคก็บอกเอามานะฮะนี่เดี๋ยวผมจะขอเคลียร์ไปเริ่มเริ่มทีละผลแล้วกันนะมาผมผลแรกนะครับผมนี่ดูดูแอนิเมชันสกอร์เห็นปะ ดูดูบล็อกอะแค่บล็อกผลปีศาจก็ก็เท่แล้วอะโคตรเท่นะจะเท่ไปไหนพี่ฮะโอเคผมมาอันแรกเป็นผลไฟนะครับผมอ่าผลไฟนะของ S นะก็เดี๋ยวลองดูดิที่ขวา ว้าวก็แบบมีเอฟเฟกต์นะครับผมอ่าเอฟเฟกต์นะฮะไหม้มอดไหม้นะไอ้เราผลไฟก็ต้องมอดไหม้ป่าวะฮะอันนี้วู้ วู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ไหม้ไหม้ไหม้เลยไหม้แบบไหม้เยอะด้วยประเด็น ไอ้สุดท้ายนะอันนี้อะไรเนี่ยขอลองนี้ หมัดไฟเหรอไหนๆขอลองรอบที่ขวาปึ๊บนี่ต่อยโหดอยู่นะทำเล่นไปนะก็ประมาณนี้นะครับผมสับอ่าผลไฟนะฮะไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากก็ผลไฟเนอะเออต่อมาก็ผมมาผลลาวานะมาเดี๋ยวลองดิผลลาวาเป็นไงผลลาวาต่อยเออก็ไม่ได้ต่างกับผลไฟเลยจริงเดี๋ยวดูดิอันนี้อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะมันเหมือนกับเราแบบไอ้นี่ได้เหรอเรากลายเป็นลาวาได้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ๋อนี่ก็ทำพื้นเป็นลาวาได้นะสุดท้าย วู้ เป็นการเหมือนงัดขึ้นมาโอ้โหใช่ด้วยนะโอเคผลลาวาประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะฮะอืมรู้สึกว่าจริงมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะแต่ว่าผมผมชอบลูกเล่นมันอะเออมันน้อยๆนะแต่เยอะนะครับผมเออผลมันเยอะดีนะฮะต่อมานี้เป็นผลระเบิดนะครับผมก็ตามชื่อนะฮะดูดิอันนี้เป็นการพุ่งเหรออันนี้เป็นการพุ่งเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรมากใช่ไหมใช่นะครับแล้วสุดท้ายนี้ บูมแค่เนี้ยโธ่เนื้อผลระเบิดมันจะแบบตุ้มตามตุ้มตามนะไม่มีไม่มีเออแค่นี้ก็โอเคแล้วอ่าโอเคผมไปต่อนะฮะต่อมาเป็นโกโลโกโลอ่าผลไฟบ้างไฟฟ้าบ้างอ่ะนี่เมื่อกี้มีไฟมีลาวานี่ไฟฟ้านะฮะดูดิยิงโดนไหมต้องเล็งด้วยนะประเด็นอ่ะอืมโอ้ วิอันนี้เท่อะต่อยแล้วแบบมีสายฟ้าลงมานะฮะโอเคไหนดูดิอันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอูมังกรฟ้านะโอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหว้าวโอ้ย อันนี้เกินอันนี้เกินอันนี้เกินมากอันนี้เกินจริงนะฮะโอเคแล้วแต่อันนี้อะไรอ่ะอันนี้น่าเป็นสายฟ้าเหรอโอ้ โอ้ my god เดี๋ยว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  มันกับระเบิดพลังนะอุ้ยแรงมากแล้วมันกระเด็นไปไหนนั่นน่ะโอ้กระเด็นลงนู้นไปเลยนะโอเคสุดท้ายอันนี้ล่ะท่านี้คืออะไรโอ้โหเรียกเมฆฝนมาแล้วไงแล้วก็ ระเบิดพลังเหรอ อุ้ย อูกระเด็นเออก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย เออใช่ป่าวะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันมันก็แรงนะแต่ผมชอบไอ้มังกรฟ้าสุดอะเท่ไปไหนวะมังกรฟ้าเนี่ยโหดเกินนี่ครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลไฟฟ้านะฮะไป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 ต่อไปต่อไปต่อต่อมาผลทรายบ้างอ่าผลทรายนะผลทรายนี่ก็พายุทรายไหนแน่นอนนะผลทรายพายุทรายอันนี้ล่ะอันนี้เป็น โอ้ยเป็นการต่อยพื้นนะฮะอันนี้ล่ะ วันนี้งัดลอยขึ้นโอเค แรงอยู่นะแรงอยู่นะอันนี้งาแขนแขนซ้ายนะน่าจะต่อยได้ปะ ต่อยน่าจะแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็สุดท้าย ว้าวเป็นการระเบิดอืมระเบิดพลังอะไรอย่างงี้นะโอเคโหดอยู่นะมาเมื่อไหร่ถึงพระเอกของเราสิวะอายางครับผมอันนี้เป็นผลแม่เหล็กนั่นเองนะครับผมมาผลแม่เหล็กนะมากินเข้าไปเลยนี่ผลแม่เหล็กอู้ผมชอบอันนี้มากเลยนะดูดิ ดูแบบเหมือนไส้บอกกับมันล้ำมากเลยนะผมชอบมากนะไหนลองคลิกขวาดิคลิกขวาปึ๊บ ทำได้ไหม อันนี้คลิกขวายังไม่ค่อยมีอะไรนะอู้แต่แรงนะเนี่ยต่อยไม่กี่ทีตายแล้วเนี่ยแรงแรงอยู่นะโอเคต่อมาคลิกขวานี้ล่ะ อันนี้เป็นเหมือนกับ การเรียก อันนี้ออกมาบล็อกเหรอแล้วก็ แล้วก็เหมือนอ๋อเหมือนกับบล็อกตัวไว้อะไรอย่างงี้นะฮะ เท่นะขออีกรอบนี่บล็อกแบบนี้ไว้เลยนะฮะโคตรเฟี้ยวก็สุดท้ายแล้วอันนี้เป็นอูแขนเหล็กนะไหนขอโดนดินี่ยาวขี้ขวายาวขี้ขวาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โถ่นึกว่าแบบมันจะแบบตุ้มตามตุ้มตามนะไม่มีไม่มีเหรออ่ะขออีกรอบขออีกรอบหนึ่งสองสาม อ้าว แค่เนี้ย อ่ะใช่มันแล้วกันนะครับผมแต่ก็เออแค่แค่แค่มันเท่ก็ก็พอแล้วนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายของเรานะพระเอกของเราในวันนี้นะครับก็คือนี่โกมุโกมุนั่นเองกินเข้าไปเออก็แน่นอนนะลูฟี่มีอะไรบ้างแขนยาวนี่อ่าแขนยาวนะฮะต่อยได้นะแล้วก็นี่มีแบบนี่โอโอลาลาลาล่านะโอล่าอีกแล้วนะฮะหัวนี่โอล่าลอยขึ้นเลยเว้ยโอเคแล้วนี่ล่ะอันนี้เป็น หมัดยังยืดยืดจริงโอเคยืดจริงนะครับผมแต่ก็รู้สึกว่าเสียดายที่ว่ามันยังไม่มีเกียร์สองนะอืมมันไม่มีเกียร์สองเท่าไหร่นะแต่ว่ามันมี Gear ห้าเว้ยปึ๊บ นี่พระเอกของเรานะครับผมซึ่งแน่นอนนะผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนดูอนิเมะน่าจะชอบนะครับผมมาเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น Gear ห้าดูนะปึ๊บ นี่ มีท่านะเว้ยมีท่าเปลี่ยนด้วยนะฮะเป็นการระเบิดพลังขึ้นไปนะครับผมโอเคก็จะมีได้ท่าใหม่ๆมานะโอเคท่าแรกก็จะเป็นการสปินแบบนี้นะฮะท่าสองเป็นโอ้เป็นการต่อยแบบลอยขึ้นไปแล้วก็ยิงอ่ะเป็นการยิงนะอันนี้เป็นเท้าเท้ายักษ์ตุ้ม นี่แรงมากนะผมบอกก่อนแต่ขอขอลองสปินอีกรอบนึง ดูนะขอลองนะฮึบ นี่คือไอ้ท่าเนี้ย <laughs> มันเล็งให้โดนยากเว้ยโอเคสุดท้ายนี่อะไรอ่ะ อันนี้เฮ้ยลอยขึ้นแล้วก็เรียกโอ้โห ระเบิดพังพังหมดพังหมดนะ <laughs> เจอตัวนี้ไปพังหมดนะครับผมนี่โหดมากนะผมบอกเลยโหดมากเดี๋ยวผมจะยิงยังไงให้มันโดนมาเออโดนแล้วโดนแล้วโหดมากนะนี่ครับผม Gear ห้าของเรานะประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นมาลองเล่นได้นะผมชอบเหมือนกันนะไอ้ตอนเนี้ย <laughs> เจ๋งดีนะฮะก็อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับหมวดผลปีศาจนะครับขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะเออเอาไปเก็บเก็บหมดแล้วที่พวกแกแล้วนะเออไปเถอะนะครับผมและสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายของเรานะฮะนั่นก็คือหมวด monster หรือม็อบนั่นเองอ่า เยอะนะผมบอกเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ก็อาจอาจจะอาจจะแบบลายตานิดนึงนะครับเพราะว่ามันแบบว่า มันมันเขาไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาให้อะเขาไม่ได้ใส่ texture มาให้นะครับผมอุ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยขึ้นมาบนบกทำไมลงน้ำไปไปนะก็โอเคมาดูกันดีกว่านะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมตัวแรกอันนี้อะไรเนี่ยกัปตันอันนี้เป็นกัปตันนะครับผมโอเคไปต่อยต่อยตีตีกันไปนะอันนี้เป็นอุ้ยเป็นกล่องสมบัติเหรอยังไงอะกล่องสมบัติคลิกขวาได้ปะ อ๋อต้องตีนะครับผมตีมันจะได้ของอ่านี่ไงโอ้มันจะได้สุ่มอันนี้ไว้เออเจ๋งว่ะโอเคต่อมานี้เป็นอะไรนะครับอันนี้เป็น อ่า เอ็น พี ซี นะครับส่วนใหญ่มันจะมีแบบ เอ็น พี ซี ที่เป็น quest แบบ scientist อะไรอย่างงี้นะโอเคนี่อ่าโซโล่โอเคโซโลจัดนี้นี่มีท่าด้วยนะเห็นปะ โคตรเจ๋งอะชอบชอบชอบนะโอเคต่อมาเป็น ไปครับผมอันนี้เป็นโอ้เป็นมารีธรรมดานะอันนี้ อ่าอันนี้เป็นแคมป์ใช่ไหมอันนี้ล่ะอู้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเล็กซีฟเหรอโอ้เป็นผลไอผลไอผลที่มันแปลงเป็นไอนี้ได้นะแปลงเป็นเสือนะฮะโอ้เท่ดีเอามาต่อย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 กันเลยต่อยกันเลยต่อมาอันนี้แชงอ่าแชงนะอืมโอเคต่อมาเป็นลูซี่เหรอตัวนี้ไม่แน่ใจนะถ้าเกิดใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะโอเคมาต่อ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 มานะผมขอไปแบบรวดเร็วแล้วกันนะคือตัวละครมันเยอะจริงนะต่อมาเป็นอะไรเนี่ยต่อมาเป็นเลไลท์นะฮะเป็นอาจารย์ใช่ไหมโอเคต่อมาเป็นโอ้อันนี้น่าเป็นผู้สร้างหรือเปล่าโอเคอันนี้เป็นอันนี้เป็น pirate ธรรมดานะอันนี้ล่ะอันนี้เป็นเรือโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเรือ spawn อย่างนี้เลยเหรอวะไม่มีลามะเลยนะโคตรเท่นะโอเคอันนี้ไอ้นี่เป็นปีศาจไอ้นี่ใช่ไหมเออปีศาจปีศาจนะฮะต่อมาเป็นซันจิ อ่านี่ครับซันจินะฮะ
Okay.
ต่อมานะครับผมอันนี้อันนี้น่าจะเป็น add-on อีกแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นนี่โกดีโรเจอร์อุ้ยตัวใหญ่นะใหญ่ปะเออใหญ่นะใหญ่ใหญ่กว่านั้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผมชอบหมดแล้วผมชอบโมเดลมันอะโมเดลมันดูเท่เอาเป็นนี้แล้วกันอ่าอันนี้ครับผมอันนี้เป็นอะไรบ้างอันนี้เป็นกล่องสมบัติอีกแล้วโอ้ไม่ไม่อันนี้ผ่านไปแล้วนี่ว่ะ วันนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยจะรีวิวทำไมฮะมาแถวสุดท้ายของเรานะครับผมอันแรกเป็น กล่องอีกละอ่าวันพีซวันพีซอ่าวันพีซวันพีซเป็นอะไรบ้าง เอา ว้าวเยอะนะเนี่ยให้ของมาค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคอันนี้เป็น จาบเหรอ จาบเอ็นมะปากงี้เลยเหรอแล้วเราก็เดินไปหยิบนะ ปุ๊บใช่ โอ้ดูดีดูแอนิเมชันมันดีเจ๋งมากนะแต่ต่อมานี่เป็นมารีนธรรมดาโอเคอันนี้ล่ะลูฟี่นี่ไงลูฟี่นะ ลูฟี่อันนี้เป็นอ่าล่างล่างแบบ Awaken นะครับผมเกียร์ห้านะอันนี้เป็นโอ้อันนี้ก็เป็น Awaken ของไอเสือเหมือนกัน อันนี้เป็น Awaken เหมือนกันนะฮะโอเคอันนี้เป็นมังกรไอ้มังกรเมื่อกี้นะที่เราเห็นไปนะอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไรโอ้โหหนวดดำนะโอเคแล้วสุดท้ายนะครับผมไอ้ summon อันเนี้ยก็คือบอส summon บอสนะครับผมซึ่งมันจะออกมาเป็นโกดีโรเจอร์มั้งใช่ไหม อ่าใช่นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะหมดแล้วนะครับผมสับหมวดม็อบนะครับถือว่าเยอะไหมเยอะนี่นี่มายืนข้างกันไหม โอ้ร่าง Awaken กับนี้ก็ต่างกันพอสมควรเลยนะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สับ add-on นี้นะครับ โอเคครับผมก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว add-on One Piece เป็นอย่างกันบ้างครับผมอ่าหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะฮะก็อ่าผมอาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้วันพีซหรือว่าอาจจะไม่เซียนขนาดนั้นก็ถ้าเกิดว่าให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวสำรวจใต้เรือดูด้วยกันนะมีในเรือมีอะไรให้เราไหมเนี่ยฮะ เรือมีอะไรไหมมีกล่องนะนี่มีกล่องมีอะไรแต่ผมว่าเลยผมว่า add-on เนี้ยเล่นเล่นแบบเล่น survival ได้แน่นอนนะฮะดูดีแบบมันมีอะไรให้เราเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะส่วนนี้ผมก็จะเมื่อซีขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบจะลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการที่ต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่หน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปจ้าบ๊ายบาย